นี่ Stop Thinking Start Living อันนี้มาจากนักจิตวิทยาชื่อดังของโลกนะครับ ชื่อริชาร์ดคาร์ลสันโคตรเจ๋งผมชอบเลย ทุกตัวหนังสือในนี้ผมอ่านแล้วแบบใช่เลย ใช่เลย ใช่เลย ต้องเอามาสอนแบบคนไทยเข้าใจผิดมากเรื่องอดีต เข้าใจผิดสุดๆ คนเนี้ยดรริชาร์ดคาร์ลสันคนเนี้ยที่แต่งหนังสือเล่มนี้นะ
อืม เออ
เขาพอดี กำลังอยู่ใน peak ของความดังเลยดังมากๆเลย
อืม
แต่งเขียนหนังสือขายดีทุกเล่มเลยโหดังสุดๆ
อืมอืม
แล้วก็อยู่ดีๆก็เสียชีวิตบนเครื่องบิน
เครื่องบินตกเหรอ
แต่ว่าเขาเป็นคนที
อ๋อ่
แบบเขียนหนังสือดีมาก ผมจะอ่านแล้วชอบหนังสือเขาก็พูดแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมต้องให้คุณได้รู้อะเพราะว่า
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณคิดเป็น
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณหยุดคิดเรื่องอดีต แล้วคุณเนี่ยจะได้มีชีวิตอยู่ได้แบบ คุณจะคนส่วนใหญ่จะวันๆนะตื่นขึ้นมานะคิดแต่เรื่องเดิม
อืม
ไม่เมื่อคิดเรื่องเดิมชีวิตก็เป็นแบบเดิม
อืม
นี่มันมีแค่เนี้ยเมื่อคิดเรื่องเดิมชีวิตก็เป็นแบบเดิมคนตื่นส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าจำเรื่องเดิมได้อีก เอาเรื่องเดิมมาคิดอีกคำวนลูปอยู่นั่นแหละคุณรู้ไหมนี่คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะ 90% ก็ ที่เขาวิจัยมาคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เลย นี่เป็นเหตุผลที่ไม่ก้าวหน้า โอเค วันนี้จะต้องมาสอนเรื่องนี้วันนี้ผมทนไม่ได้แล้ว เห็นคนไทยติดล็อกเรื่องนี้มาก เห็นคนไทยมีปัญหาเรื่องนี้มาก
อืม
แบบว่า แล้วมีคนสอนเรื่องนี้เยอะมากนะ
เยอะ
พี่แบบผมช็อกนะเพราะผมไม่เคยไปเรียนกับคนไทยไงประเด็นผมไม่เคยเรียนกับคนไทยเลย
อืม อืม
ตั้งแต่อายุ10หลังจากที่ไปเมืองนอกก็ไม่ได้เคยเรียนกับคนไทยผมถึงได้รู้ว่ามีความเชื่ออะไรผิดๆเยอะมาก แล้วก็เอาอะไรที่ใหม่มาสอนก็ไม่รู้อ่ะผมก็พูดตรงๆอ่ะโอเคป่ะเพราะอะไรที่ไม่ใช่
อืม
North Star
อืม
ไม่ใช่ที่เป็นดาวเหนือ
อืม
ไอ้ดาวเหนือคิดเที่ยง อะไรที่ไม่ใช่ผมต้อง call out ต้องบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าสอนคนแบบนี้
อืม
ผมไม่ได้โจมตีใครทั้งสิ้น แต่ว่าเอาเรื่องที่มันเป็นดาวเหนือมาพูดกัน
อืม
ที่มันเป็นแบบหลักคิดที่มันเป็นสัจธรรมมาพูดกัน โอเคป่ะ อย่าไปเอาอะไรความที่มันเป็นความเห็นของเขา หรือว่าเป็นศาสตร์อะไรที่แปลกๆ ที่ไม่มี มีอะไรมารองรับ แล้วแก้ไขปัญหาให้คนไม่ได้ อันนี้มันไม่โอเคอ่ะ
อืม
เห็นป่ะแล้วทำให้ชีวิตคนพัง ข้อสำคัญคือทำให้ชีวิตคนพังแล้ว
อืม
ยิ่งพังลง เคยเห็นป่ะคน
เคย
เคยเจอที่แบบเจาะอดีต
จะ คือเหมือนกับเจาะคือมันก็มีเจาะหลายรูปแบบค่ะถ้าเป็นนักจิตวิทยาแล้วนะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าพอไปหาอดีตแล้วไม่สามารถกลับออกมาได้อะคือกลับไปอยู่เยอะก็จมอยู่ที่นั่นแล้วคือชีวิตพังไปเลยก็เยอะ
อืม ใช่
เออแต่ว่าถ้ากลับ อะไรบางอย่างแล้วกลับขึ้นมาในอนาคตไอ้ในปัจจุบันได้เนี่ยก็โอเคก็มีแบบนั้นด้วยนะมันไม่ใช่ว่าแบบว่ามีแค่มันมีประโยชน์ในการกลับไปบางทีเหมือนกันแต่ว่าบางอันคือบางคนอ่ะไม่สามารถ
อืมอืม อืม แล้วจะรู้ได้ไง
พากลับมา
อันไหนคือกลับไปในบางทีเนี่ยคือแค่ว่าอย่างเช่นพี่เคยเห็นผมเคยเห็นคลิปโทนี่โรบินส์
อ่า
โทนี่โรบินส์คือมีคนหนึ่งนะเล่าให้ฟังว่ามีคนติดอ่างเขาติดอ่างแบบว่าไม่
อืม
ติดอ่างมานานมากเลยเป็นหลายหลายปีอะนะเสร็จแล้วก็โทนี่โรบินส์
อืม
มีคลิปอยู่เนี้ยใน YouTube คนดูตั้งหลายล้านอะที่โทนี่โรบินไปโทนี่โรบินเป็นนัก
motivate แบบ
เป็นกูรูระดับโลกอ่ะ
อ่า
เขาแก้ปัญหาได้โดยภายใน7 นาทีที่เปลี่ยนคือเขาก็ไปรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยคือแบบว่าช่วงมีช่วงหนึ่งที่ เขา แม่เขา อะไรอะเขาได้ยินข่าวว่าแม่เขาตาย
อืม
หรือไงเนี่ยแล้วตอนนั้นอะติดอ่างเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่พูดอีกเลย
ติดอ่างเลยตั้งแต่ตอนนั้นก็โทนี่โรบินก็ถาม ภายใน7 นาทีรู้เรื่องเลยแล้วแก้ปัญหาเลยเขาหยุดติดอ่าง
ใช่ใช่เพราะว่าหลายหลายหลายอันคอล่าก็ทำแบบนั้นคือไปอดีตเพื่อไปรู้ว่ามันคือแล้วเราก็กลับมาแก้ตรงนั้นเลยแต่ว่าบางคนคือพาไปแล้วก็ไปดื่มด่ำกับไม่ใช่ดื่มด่ำดิไปจมไปจมกับตรงนั้นอะไรเงี้ยมันออกมาไม่ได้มันแตกต่างกันอย่างนั้นใช่ใช่แต่โทนี่อ่ะก็คือใช้เหมือนกันกับคอล่าก็คือเข้าไปแล้วก็ไปดูว่าเบื้องมันจุดเริ่มต้นคืออะไร
ภายใน อืม จมใช่ใช่ อ๋อเออใช่ อืมอืม
แล้วก็คือไปแก้ตรงนั้นแค่นั้นเอง
อ๋อแก้ปัญหาแล้วต้องออกมาเลยต้องออกมาเลยไม่ห้ามไปอยู่ตรงนั้นอีกใช่ไหม
อืม ออกมาเลย ไม่ดราม่าไม่เอาอารมณ์เข้าไปใส่อยู่ในอดีตคือกลับออกมาเลยหรือว่าต้นเหตุมันคืออะไรอย่างเราช่วยคนหนึ่งที่เป็นแบบโรคซึมเศร้าจนกระทั่งว่าลิ้นแข็งพูดไม่ได้แล้วพอรู้ว่าต้นเหตุคือเขาเครียดเรื่องอะไรเราก็แก้ตรงนั้นคือจบ
ใช่ ใช่ อืมอืม คนนี้เขายังบอกเลยคนนี้เป็นนักจิตวิทยาระดับโลกเป็น psychotherapist เลยด้วยไม่ใช่ psychologist นะ
อืม อืม อืม
psychologist คือนักจิตวิทยา psychotherapist คือแบบเป็นคนเคียวเลยเป็นคนแบบให้เยียวยาให้เลย
ภาษาเออใช่
นะคือต้องดีกรีคนละแบบใช่ป่ะ
ใช่
ดีกรีต้องสูงกว่าคนนี้เป็น
ใช่
psychotherapist รักษาโรครักษาคนไข้เขาบอกเป็นไม่รู้จำไม่ได้นะ
อืม
ที่เขาบอกน่าจะถึงหลักพันอ่ะเขาบอกว่าริชาร์ดคาร์สันอ่ะเขาบอกว่า ไม่เคย work อ่ะ ไม่เคย work ไอการที่ไปหาอดีตไม่เคย work
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเป็นการรักษาที่ผิด
อืม
แล้วเนี่ยผมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังผมอยากจะให้คนไทยแม่งอ่านหนังสือเล่มนี้แต่ปกติคือถ้าเกิดแปลให้เขาอ่านเขาก็ไม่อ่านอยู่ดีเพราะว่ามันยากมันแบบ มันต้องเอามาไฮไลท์คุณฟังนี่ผมเล่าให้คุณฟังเลยแล้วกันนะทุกคน Attention and your thinking เขาบอกคือการ เวลาคุณโฟกัสอะไรเนี่ย โฟกัสอะไรเนี่ยคุณจะความรู้สึกจะเปลี่ยนถูกป่ะฟังคำนี้ดีๆนะเวลาคุณฟังโฟกัสอะไรความรู้สึกคุณจะเปลี่ยน ทุกอย่างมาจากการโฟกัส ในตอนนี้คุณโฟกัสถึงอะไรคุณจะรู้สึกถึงนั้นจำไว้ข้อหนึ่งคือโฟกัสเท่ากับ feeling หรือว่าโฟกัสเท่ากับ อารมณ์คุณเข้าใจไหม
อารมณ์ อืม
โฟกัสแบบไหนอารมณ์เป็นแบบนั้น
อืม
ตอนนี้แหละคุณสามารถเปลี่ยนโฟกัสเป็นอย่างอื่นได้เลย ตอนนี้คุณสามารถเปลี่ยนโฟกัสเป็นอย่างอื่นได้เลยคุณฟังผมอยู่คุณลืมเรื่องอดีตคุณไปชั่วขณะคุณลืมเรื่องทุกข์ไปชั่วขณะคุณลืมเรื่องหนี้ไปชั่วขณะคุณลืมเรื่องลูกไปชั่วขณะคุณลืมเรื่องอะไรที่มันรำคาญใจคุณไปชั่วขณะ
ถูกต้อง
เพราะว่าคุณโฟกัสเรื่องอื่นอยู่ คุณเข้าใจไหมถ้าคุณสามารถเปลี่ยนโฟกัสได้โดยเป็นนิสัย คุณจะเป็นคนที่มีความสุขเป็นซีรีส์เลยเว้ยซีรีส์แห่งความสุขเลยชีวิตอ่ะ
อืมอืมเพราะว่าสมองอ่ะคนมันรับได้ทีละเรื่อง
ใช่ไหม ใช่แล้ว
เออดังนั้นถ้าโฟว่าเปลี่ยนโฟกัสก็คือได้อยู่แล้วค่ะคุณคิดโฟกัสความสุขความทุกข์ก็ไม่มาอยู่แล้วอืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง นี่นะคำนี้ฟังดีๆโคตรเจ๋ง ถ้า if negative feelings are caused by negative thinking ถ้าความรู้สึกลบๆนะเช่นความทุกข์ความอะไรต่างๆถ้าความรู้สึกลบๆถูกสร้างเกิดขึ้นจากยังไงเกิดขึ้นจากการคิดลบ ใช่ไหมเวลาคุณคิดลบมันก็เกิดความรู้สึกลบๆในขณะนั้นนะเวลาคุณคิดลบ
อืม อืม
มันเกิดความรู้สึกลบๆทันที
อืม
Then what possible good can it do to overanalyze the negative parts of your life? คนนี้โคตรโดนเลย พูดเหมือนผมพูดมาตั้งนาน ผมอาจจะโอ้โหขอบคุณมากที่แบบว่าเอาเรื่องนี้มาบอกผมจะได้ คือแบบมีพรรคพวกมาบอกว่าแต่พรรคพวกที่แบบว่าเป็นมีเครดิตมีดีกรี
อืม
ดังด้านนี้โดยตรงนะ
อืม
เขาบอกว่าแล้วมันดีแค่มันจะไปดีได้ยังไง ที่จะไปนั่ง analyze หรือวิเคราะห์ ส่วนที่มันลบๆของชีวิตคุณ คุณเข้าใจป่ะ
อืม
ถ้าความคิดลบเนี่ย ถ้าอารมณ์ลบๆ เกิดมาจากความคิดลบๆแล้วมันจะไปดีได้ยังไง ที่จะไปนั่งวิเคราะห์ ขุดอดีต ไอ้ที่มันขมขื่นออกมา
เก็ต
มันจะไปดีได้ยังไง
อืม
คุณเคยคิดหรือเปล่าถ้าผมพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าเวลาคนเขาจ่ายเงินกันเป็นแสนๆไปนั่ง coaching นั่งขุดอดีตกันอะไรอย่างเงี้ย คนที่จะมีเงินขนาดนั้นเขาไม่เคยนั่งคิดเหรอ เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
อืม
ที่จะ ไปนั่งคุยแต่เรื่องอดีตเนี่ยผม คุยอดีตเรื่องอดีตแล้วมีอะไรดีขึ้นมา นี่ผมจะจำไม่ได้ว่ามีคนมาเคยมาโค้ชกับผมครั้งหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้มาอวดว่าตัวเองโค้ชเก่งกว่าอะไรนะไม่ใช่นะตอนนั้นเป็นลูกศิษย์ผมไม่ได้เก็บตังค์ด้วย
อืม อืมอืมอืม อืม
ตอนนั้นไม่ได้เก็บตังค์ด้วยผมจำมีลูกศิษย์คนหนึ่งตอนนี้โด่งดังขึ้นมาแล้วแต่ตอนนั้นนะโอ้โหแบบเพิ่งหย่าเพิ่งอะไรวะสามีเพิ่งตายหรือว่าแล้วคนที่สองก็หย่าแล้วก็เราก็มีลูกติดมาแล้วก็แบบว่าร้องไห้แล้วมาเจอผมเนี่ยผมก็สงสารเขาแต่ว่าพอนั่งปุ๊บก็เล่าเริ่มเล่าเลยเริ่มเล่าเรื่องอดีตละ
อืม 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 อืม
ผมก็ตบโต๊ะลุงก็อยู่ลุงชอบเล่าเรื่องนี้ผมก็ตบโต๊ะปั้งเพราะผมรู้สึกว่าตัวเองก็ไปกับเขาด้วยไงรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองก็ไป
อืมอืมอืม ฟัง จริง
เราไม่ได้คือผมรู้ว่า
อืม
ถ้าเป็นคนเราเป็นคนว่ายน้ำอ่ะแล้วใครจะมาเราเป็นนักว่ายน้ำแล้วใครจะมา เราคนจมน้ำอยู่เราไปจมเขาได้ไง
ใช่
หรือเป็นหมอถ้าเราเป็นหมอเราจะไปป่วยพร้อมคนไข้ได้ไงเราจะช่วยเขาได้ไง
เออ อืม
เพราะฉะนั้น ผมเลยตบโต๊ะเพราะอะไรเพื่อจะเปลี่ยนเรื่องพูดทันทีเปลี่ยนเรื่องพูดเดี๋ยวนั้นแล้วไม่ถามอะไรทั้งสิ้นตัดสะบั้นหันแหลกแล้วก็บอกว่าแล้วเขาก็ช็อกเลยเว้ย
อืม เออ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 
แล้วผมก็บอกว่า ต้องการอะไรในชีวิตบอกพี่มาสิ
อืม
เปลี่ยนโฟกัสทันที
อืม
หน้าเขาเนี่ยจากที่หน้าแบบน้ำตาท่วม แล้วก็เริ่มจะหัวสมองก็เริ่มเปลี่ยนใหม่
เออเออเอออืม
เปลี่ยนไป direction ใหม่ทิศทางใหม่
อืม IS อืม
ไปทิศทางใหม่แล้วคราวนี้ก็เริ่มที่จะมองอ๋อ
อืม
เจอคำถามแบบนี้เว้ยเจอคำถามแบบว่า ตกลงต้องการอะไรกับชีวิต เขาเลยอธิบายได้ตกลงต้องอยากได้นะอยากได้มีความมั่นคงทางเงินมีบ้านมีจุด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 เริ่มที่จะอธิบายความฝันของเขาขึ้นมา
อืมอืม
หน้าเขาก็ดีขึ้นในช่วงนั้นเขาโฟกัสเรื่องใหม่เว้ย
อืม
เขาโฟกัสเรื่องใหม่ แล้วหน้าเขาก็มีความสุขขึ้นแล้วเขาดูแล้วแต่หลังจากนั้นน่ะพอพี่ train ผม train เขาให้คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนั้นบ่อยๆคิดเรื่องตัวเองมีความสุขบ่อยๆเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้นด้วยมีเงินขึ้นเข้ามามีลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดเลย
อืม
นะไม่บอกชื่อแล้วกันแต่ตอนนี้เขาดังแล้วแบบว่าทำคลิปอะไรที่แบบโอ้โหคนดูแม่งหลายล้านอ่ะ
ยิ่งพูดอย่างนี้คนก็อยากรู้ว่าใคร <laughs> อ๋อใช่จริงๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกคือโฟกัสข้อ2คือเปลี่ยนคำถามคุณจำได้ไหมข้อนี้เขาเจ๋งเลยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนโฟกัสตัวเองนะในขณะนี้ในขณะไหนเลยก็ตามนะ
อืม อืม
คือนี่เป็นเหตุผลที่ นักปราชญ์ศาสดาชอบสอนเรื่องของการอยู่ในปัจจุบัน
อืม
เข้าใจปะ อยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีต พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องนี้นะ
ใช่
ห้ามไปอยู่กับอดีตอย่าไปมองอดีตคือมันไม่เคยมีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
อืม
มันคุณไม่ต้องได้รับนักจิตวิทยาอะไรระดับดีกรีอ่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าสอนมา 2,500 ปีแล้วทำไมไม่เชื่อกันใช่ไหมวิธีการเปลี่ยนโฟกัสที่เจ๋งที่สุดคือเปลี่ยนคำถาม
หลายปีละ อืม
เปลี่ยนคำเรื่องนี้โทนี่โรบินสอนมามันเป็นแบบ NLP จะเป็นแนวนี้คือแต่ผมก็เห็นด้วยนะก็คือ เปลี่ยนคำถามพอเปลี่ยนคำถามปุ๊บคนที่ตั้งคำถามนี่คือแม่งมี power ที่สุด
จริง
เข้าใจป่ะ
จริง
ไหนพอล่าลองเสิร์ฟดูดิพี่กินน้ำก่อน
ไม่คนที่ตั้งคำถามมันมี power อยู่แล้วก็ดูง่ายๆอย่างเวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานอ่ะคนถามกับคนตอบอันไหนมี power กว่ากัน <laughs> คนถามอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ดังนั้นอ่ะชีวิตอ่ะ direction ในการไปของเราอ่ะถ้าเราตั้งคำถามถูกชีวิตคือไปข้างหน้าเลย
ถูกต้อง
บางคนไปเลือกตั้งคำถามอะไรก็ไม่รู้ในชีวิตอะไรเงี้ยเวลาเจอปัญหาก็จะแบบว่า โอ๊ยอะไรทำไมต้องเกิดอะไรเรื่องนี้กับฉันอะไรเงี้ยตั้งคำถามอย่างเงี้ย energy คุณเป็นยังไงอ่ะเออคุณก็ต้องเลือกตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ยเกิดเรื่องนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรต่อไปอะไรเงี้ยเออ
ไม่โอเคก็คือว่าบางคนไปขุดอดีตแล้วก็ แบบซึมเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยไง
อ๋อมี
เขาคือขุดบ่อยๆไงเขาไม่เข้าใจหลักการว่าเฮ้ยมึงไปเพื่อเข้าใจมัน
คือเขาอะฉายภาพซ้ำไง
ใช่แล้ว
คืออันนี้น่ากลัวมากมากมากๆพอไปฉายภาพซ้ำอะคือสมองอะแยกไม่ได้อยู่แล้วเวลาเราคิดอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เกิดว่าอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดอีกมันก็เกิดอีกคุณตายทั้งเป็นเลยอะถ้าคุณไปขุดอดีตแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ พอล่าพูดคำนี้ อะไรเป็นการฝึก ผมจะอ่านให้ฟังมาประโยคต่อไปเลยประโยคต่อไปของเล่มนี้
อืม อ๋อเหรอ ตายละแล้ว
เขาบอกว่า
อืม
เมื่อกี้ทวนให้ฟังนะคือถ้าเกิดมันแล้วมันจะดียังไงวะที่จะไปนั่ง
อืม
ในเมื่อความคิดลบมันทำให้เกิดความรู้สึกลบๆแล้วมันจะไปดียังไงวะที่จะไปนั่ง
อืม
อะไรอะ analyze หรือว่าวิเคราะห์
มันความคิดลบ
ไอ้ ภาพไอ้ส่วนลบๆของชีวิตคุณ
อืม
If you spend a great deal of time rehearsing potential problems ถ้าคุณใช้เวลามากๆจำนวนมากๆไปฝึกปัญหา ต่างๆขึ้นมา แล้วก็ dwelling on what's wrong แล้วก็นั่งไปนั่งจมอยู่กับไอ้สิ่งที่แม่ง ผิดพลาดไปแล้ว
อะไรวะเออกูทำผิดอยู่นั่นน่ะเออ
ไปนั่งจมอยู่ไหมกูไม่น่าเลยนะที่ตอนนั้นเนี่ยอะไรอะไปพูดอย่างนั้นกับลูกหรือตอนนั้นไม่น่าจะไปนั่งอะไรอะ
ไม่น่าเลย
จะไป
รู้งี้นะอะไรเงี้ย
ใช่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 รู้งี้ใช่ใช่
รู้เงี้ย รู้เงี้ย
มันไม่มีคำนี้ต้องออกไปจากพวก
อืม อืม
คำว่ารู้งี้อ่ะ
อืม
เป็นคำที่ต้องออกไปจากคำศัพท์ของคุณ
delete จาก dictionary ยูเลยจ้ะทุกคนเลยเออ
ผม จริง เมื่อ ใช้ คำนี้เป็นคำที่ไม่ใช่คนที่มี power พูดคุณสังเกตผมไม่เคยพูดคำนั้น
อืม
คำว่ารู้งี้ไม่เคยพูดคำว่าเสียดายไม่เคยพูด
อืม จริง
มันไม่ทำให้เราเกิดพลังที่ผมมีพลังเนี่ยเป็นเพราะว่าผม เป็นเพราะว่ามันมีเหตุผลไงมันมีเหตุผลเพราะว่าผมคิด
อืม
ความคิดของผมผมมีวินัยกับมัน คำพูดของผมผมมีวินัยกับมันคำพูดบางอย่างผมจะไม่พูดคำพูดที่ หดพลังจะไม่พูดคำพูดที่ความคิดที่หดพลังจะไม่พูด
อืม อืม
จะไม่คิด อันนี้ถึงได้มาสอนคุณได้ไงเพราะว่าคนที่สอนเนี่ยทำเองได้แล้วมันเป็นผลในชีวิตคือเรามีพลังงานชีวิตตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดเราไม่มีพลังงานชีวิตมันก็เหมือนกับไม่มีชีวิตอยู่
จริง
เข้าใจปะ
เออ
มันก็เหมือนกับมีอะไรมีซากศพอันหนึ่งที่เดินได้แต่ว่าไม่มีพลังงานชีวิต
เดินได้ ไม่ไลฟ์ที่เออไม่ใช่อืม
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญคือพลังงานชีวิต เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ